มาดู MIVEC ครับโบเดิมเครื่องเดิมทุกอย่างเดิม remap เพียว คันเร่งคันเร่งก็ ไม่ถึงก็ว่าลงไวมากนะครับกำลังดีนะครับถ้าลงไวกว่านี้มันจะฉุดรถนะครับ เคยทำไปแล้วนะครับ ใช้งานนะครับไม่กระเด้านะครับ ไม่กระตุกนะครับ เดี๋ยวมาดูเบิ้ลตัดนะครับลินลินเอานะครับเพราะเป็นโบแปรผันนะครับมันจะตวัดไวเกินนะครับ ถ้าตวัดไวเกินก็มีโอกาสนะครับ ใบฟาดใบ แตก โบขาดนะครับ ก็มีนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องแต่ละคนเปลี่ยนถ่ายไม่เท่ากันนะครับ โทนเนอร์ก็ผมก็จะใช้วิธีการลินเอานะครับเพื่อไม่ให้รถมันช้ำนะครับ ลินเอานะครับ คันนี้เปิดรอบไว้ห้าพันนะครับ ท่อออกท้ายนะครับ รถไม่แวดนะครับ เล่นได้ครับ ดูเบิ้ลตัดครับ โอเค ตัดแสบมาก ท่อออกท้ายนะครับ นี่เลยเดิมเดิม เดิมทุกอย่างนะครับ ก็จะประมาณนี้มีท่อใบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไป